A E I O U โอ้ไม่ใช่ค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เรามากับชุดอะไรจ๊ะ ชุดไทยสวยงามนะคะ วันนี้นะคะคุณครูสุรัชญานะคะ เราก็จะมาพูดถึงวันอะไรคะที่จะถึงนี้เป็นวันสำคัญทางวัฒนธรรมของเรานะคะ ก็คือวันลอยกระทงค่ะ ก่อนที่เราจะมาพูดกันเดี๋ยวเรามาดูคุณครูรำกันนะคะ อ่าเห็นไหมเราเคยรำในวันลอยกระทงกันไหมคะอ่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นการรำแต่เราจะไปลอยกระทงก่อนที่เราจะไปลอยกระทงนะคะ ในบทเรียนของอาทิตย์นี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวันลอยกระทงนะคะว่ามีความเป็นมายังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในบทเรียนเลยค่ะ เตงเตรงเตรงเตรง
สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ในกิจกรรมสืบสานประเพณีวันลอยกระทงนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะ คุณครูก็จะมาให้ความรู้ในวันลอยกระทงนะคะว่า มีเนื้อหาอะไรที่น่าสนใจนะคะ สัปดาห์นี้เราก็มาเจอกันกับวันลอยกระทง เตรียมตัวแล้วพร้อมกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ น่ะเราก็มารู้จักนะคะวันลอยกระทงนะคะ น่ะการลอยกระทงหรือวันลอยกระทงของเรานะคะ ก็จะเป็นพิธีอย่างหนึ่งที่มักจะทำกันในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองหรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะคะ อันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่มีน้ำหลากนะคะ เต็มตลิ่งนะคะ โดยจะมีการนำดอกไม้ธูปหรือเทียนหรือสิ่งของนะคะ ใส่ลงไป ในสิ่งประดิษฐ์รูปต่างๆที่ไม่จมน้ำนะคะ เช่นกระทง เรือ แพ ดอกบัวนะคะ แล้วก็นำไปลอยนะคะ ตามลำน้ำนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์และความเชื่อต่างๆกันไปนะคะ ประเพณีลอยกระทงของเรานะคะ หรือลอยกระทงเฟสติวัลนะคะ ไม่ได้นะคะ มีแต่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีในประเทศจีน อินเดีย เขมร ลาว และพม่านะคะ ก็มีการลอยกระทงคล้ายๆกับบ้านเรา จะต่างกันบ้างก็คงเป็นเรื่องของรายละเอียดพิธีกรรมนะ แล้วก็ความเชื่อในแต่ละท้องถิ่นนะคะ แม้แต่ในบ้านเราเองนะคะ การลอยกระทงนะคะ ก็มาจากความเชื่อที่หลากหลายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือยังมีการลอยกระทงที่ไม่ที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราอยู่นะคะ ความเหมาะสมต่างๆ นะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของ นะคะการลอยกระทงนะคะเป็นประประเพณีนะคะที่มีมาแต่โบราณนะคะแต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่านะคะ ปฏิบัติกันมาตั้งแต่เมื่อใดนะคะเพียงแต่ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นก็จะมีจุดประสงค์แล้วก็ความเชื่อในการลอยกระทงแตกต่างกันไปนะคะเช่นในเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะก็จะเป็นการบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีนะคะบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทนะคะแล้วก็อ่าซึ่งปัจจุบันนะคะคือแม่น้ำนะคะ เนนพุทธาในอินเดียหรือต้อนรับพระพุทธเจ้าในวันเสด็จกลับมาจากเทวโลกเมื่อครั้งไปโปรดพระพุทธมารดานั่นเองนะคะแต่ก็มีความเชื่อนะคะของพญานะคะอนุมานราชทนนะคะก็ได้สันนิษฐานว่านะคะต้นเหตุแห่งการลอยกระทงอาจมี มูลฐานนะคะไปได้ว่าเป็นการลอยกระทงเป็นคติของคนชาติที่ประกอบกสิกรรมนั่นเองนะคะก็ซึ่งต้องอาศัยน้ำเป็นสำคัญเมื่อพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะงอกเงยนะคะและเป็นที่น้ำมันเจิ่งนองพอดีก็จะทำให้กระทงลอยไปตามกระแสน้ำเพื่อขอบคุณ พระแม่คงคานั่นเองนะคะหรือเทพเจ้าที่ประทานน้ำมาให้ความอุดมสมบูรณ์นะคะต่อมาเมื่อมนุษย์น่ะมีความเจริญมากขึ้นนะคะ ก็หมดน่ะมันไม่มีความวิตกทุกข์ร้อนเรื่องการเพาะปลูกอะค่ะก็ ก็ไม่ การเพาะปลูกเนี่ยจะไม่ได้ผล ก็ไม่ได้น้อยลงแต่ก็ยังมีการบวงสรวงนะคะตามที่เคยทำมาจนเป็นประเพณีเพียงแต่ก็ต่างก็แก้ไขให้เข้ากับคติลัทธิทางศาสนาศาสนาที่ตัวเองนับถือนะคะก็เช่นอาจจะมีการทำบุญสุนทานนะคะในทางพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็การละเล่นนะคะ สนุกสนานรื่นเริงนะคะ อ่าอย่างไรก็ดีนะคะที่ที่ครูกล่าวในเบื้องต้นนะคะการการลอยกระทงนะคะจึงมีอยู่ในชาติต่างๆทั่วไปนะคะและเป็นการที่ไปลอยน้ำก็คงเป็นความรู้สึกทางจิตวิทยาของมนุษย์นะคะก็คือมักจะเอาไปเหมือนเอาความทุกข์นะคะเอาสิ่งไม่สบายใจหรือเอาเอาอะไรเงี้ยไปทิ้งนะคะลงแม่น้ำนะให้ลอยไหลไปนะคะเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์อะไรนั่นเองเป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะมาดูกันว่า ทำไมกระทงส่วนใหญ่เป็นรูปดอกบัว ในหนังสือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ หรือตำนานนางนพมาศซึ่งเป็นพระสนมเอกของพระมหาธรรมราชาฤทัย หรือพระร่วงแห่งกรุงสุโขทัย ได้กล่าวถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองว่าเป็นเวลาเสด็จประพาสลำน้ำตามพระราชพิธีในเวลากลางคืนและได้มีคำสั่งให้บรรดาพระสนมนางในทั้งหลายตกแต่งกระทงประดับดอกไม้ธูปเทียนนำไปลอยน้ำหน้าพระที่นั่งในคราวนั้นท้าวศรีจุฬาลักษณ์หรือนางนพมาศพระสนมเอกก็ได้คิดประดิษฐ์กระทงเป็นรูปดอกบัวกมุทขึ้น ด้วยเห็นว่าเป็นดอกบัวพิเศษที่บานในเวลากลางคืนเพียงปีละครั้งในวันดังกล่าว สมควรทำเป็นกระทงแต่งประทีปลอยไปถวายสักการะรอยพระพุทธบาท เมื่อพระร่วงเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็น ก็รับสั่งถามถึงความหมาย นางก็ได้ทูลอธิบายจนเป็นที่พอพระราชหฤทัย พระองค์จึงมีพระราชดำรัสว่า แต่นี้สืบไปเบื้องหน้าโดยลำดับ กษัตริย์ในสยามประเทศ ถึงการกำหนดนักขัตฤกษ์วันเพ็ญเดือนสิบสอง ให้นำโคมลอยเป็นรูปดอกบัว อุทิศสักการะบูชาพระพุทธบาทนำมาทานที ตราบเท่าที่กาลปวสาน ด้วยเหตุนี้ เราจึงเห็นโคมลอยรูปดอกบัวปรากฏมาจนปัจจุบัน ต่อไปนะคะ มาดูเรื่องของความเชื่อนะคะ ความเชื่อในวันลอยกระทงนะคะนะคะเอาคุณครูก็จะยกตัวอย่างนะคะ เพื่อขอขมาต่อพระแม่คงคาที่เราใช้น้ำใช้ที่เราใช้น้ำได้ดื่มได้กินรวมถึงการทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงในแม่น้ำนะคะ ในกระทงนะคะ ส่วนใหญ่ความเชื่อเราจะนิยมตัดเล็บเส้นผมหรือใส่เหรียญกระสาบลงไปในกระทงแล้วนำไปลอยในสายน้ำเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ลอยความทุกข์ความโศกรวมถึงนะคะ พวกโรคภัยต่างๆ ให้ลอยไปกับแม่น้ำนะคะ เป็นการสักการะรอยพระพุทธบาทที่พระพุทธเจ้าทรงได้ประทับรอยพระบาทไว้นะคะ ที่หาดแม่น้ำนำมทานทีในประเทศอินเดียนั่นเองนะคะ และทีนี้นะคะ นอกจากนี้มันก็ยังจะมีความเชื่อต่างๆอีกมากมายนะคะ แต่ที่คุณครูเนี่ยเอามาให้นะคะ ก็เป็นความเชื่อที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ หรือบางทีก็อาจจะเป็นการลอยทุกข์ลอยโศก อ่า อย่างที่เขาบอกไปนะคะ ก็คือส่วนใหญ่นะก็จะใช้การตัดเล็บตัดผมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อย่างที่ครูเขียนและทำให้ดูนะคะ อ่า เห็นไหมนะ ข้อความที่ครูพิมพ์มาให้ดูนะคะ ประเพณีทีนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ในท้องถิ่นของเราก็จะแบ่งเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้นะคะเราก็มาดูว่าประเพณีในแต่ละท้องถิ่นนะคะ มีอะไรนะคะที่น่าสนใจนะคะ ในวันลอยกระทงบ้างนะคะ มาดูนะคะ ภาคแรกคือภาคเหนือนะคะ ก็นิยมทำโคมลอยเรียกว่า โคมลอยโคมหรือว่าวโฮมนะคะ หรือว่าวควันนะคะ ทำจากผ้าบางๆ แล้วก็สุมควันข้างใต้ให้ลอยขึ้นไปไปไปบนอากาศอย่างบอลลูนนะคะ ประเพณีของชาวเหนือ นี้นะคะเรียกว่ายี่เป็งนะคะ หมายถึงการทำบุญในวันเพ็ญเดือนยี่นะคะ ซึ่งนับตามวันนะคะ แบบล้านนานะคะ ตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสองในแบบไทยนะคะ อ่า จังหวัดที่เรานิยมเห็นกันมากๆ คือจังหวัดเชียงใหม่ก็มีประเพณีลอยยี่เป็งนะคะ อ่า ยี่เป็งเชียงใหม่ในทุกปีก็จะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ตระการตานะคะ แล้วก็มีการปล่อยโคมลอยขึ้นเต็มท้องฟ้าเลยนะคะ ต่อไปค่ะ จังหวัดตากค่ะ จะลอยกระทงนะคะ ขนาดเล็กนะคะ อ่า เรียงรายไปเป็นสายนะคะ ก็เรียกว่ากระทงสายนะคะ ก็มีความสวยงามนะคะ จังหวัดสุโขทัยค่ะนะคะ ก็ ก็จะมีขบวนแห่โคมชักโคมแขวนนะคะ การเล่นพลุตะไลไฟพเนียนะคะ ก็จะยิ่งใหญ่อลังการนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองเก่าก็จะมีพวก อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ พวกสถาปัตยกรรมเก่าๆนะคะ โบราณสถานต่างๆนะคะ ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ในภาคที่ต่อไปที่กูจะพูดถึงคือทางภาคอีสานนะคะ ในอดีตก็จะมีการเรียกประเพณีลอยกระทงในภาคอีสานว่า สิบสอง เพ็ญนะคะ ก็คือหมายถึงวันเพ็ญเดือน สิบสอง ซึ่งจะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปนะคะ มาดูจังหวัดแรกที่ครูจะยกตัวอย่างคือจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะมีชื่องานภาษาถิ่นมีความหมายถึงการขอขมาพระแม่คงคาในคืนวันเพ็ญเดือน สิบสอง นะคะ การประกวดประทีปโคมไฟและกระทงอันสวยงามนะคะ ก็จะมีการจำลองแห่หัวเมืองสาเกตนครทั้ง สิบเอ็ด หัวเมืองเลยนะคะ ต่อไปจังหวัดสกลนครค่ะ ในอดีตนะคะ ก็จะมีการลอยกระทงจากกาบบัว ลักษณะคล้ายกับการทำปราสาทผึ้งโบราณนะ เรียกงานนี้ว่าเทศกาลลอยเทศกาลลอยพระประทีปนะคะ พระราชทาน สิบสอง เพ็งไทยสกลนะคะ ก็เป็นกระทงกาบบัวก็จะมีกระทงขนาดใหญ่นะคะ ลอยอยู่เหนือลำน้ำนะคะ สวยงามเลยนะคะ ต่อไปค่ะ จังหวัดนครพนมนะคะ ก็จะตกแต่งเรือแล้วก็ประดับไฟเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ ก็เรียกกันว่าไหลเรือไฟนั่นเองก็จะมีความอลังการแม่น้ำและเต็มไปด้วยเรือนะคะ ที่ตกแต่งสวยงามนะคะ ไหลเรียงกันโชว์นะคะ ความสวยงามแล้วก็ภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะคะ นั้นๆนะคะ โดยเฉพาะที่จังหวัดนครพนมนะคะ ก็จะมีความงดงามแล้วก็อลังการมากๆนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อ่า ทางภาคกลางค่ะ ภาคกลางนี่ก็จะเป็นนะคะ ก็จริงๆแล้วภาคกลางก็จะมีการจัดประเพณีลอยกระทงขึ้นทั่วทุกจังหวัดเลยนะคะ ก็ ก็จะไม่ได้มีภาค อ่า จังหวัดไหนเด่นมากกว่ากัน แต่ครูก็จะยกตัวอย่างนะคะ สองจังหวัดมาให้ฟัง ก็คือกรุงเทพมหานครค่ะ ก็จะมีงานพวกภูเขาทองนะคะ ตามวัดต่างๆนะคะ ก็จะเฉลิมฉลองนะคะ ในงานวันลอยกระทงนะคะ ก่อนบางทีก็จะเป็นงานวัด เจ็ดวัน สิบวันเลยทีเดียวนะคะ ก็อาจจะมีเริ่มตั้งแต่ก่อนวันลอยกระทงนะคะ หรือแล้วก็ไปจบในวันลอยกระทงนะคะ ทั้งมีเพราะว่าภาคกลางเป็นภาคที่ มีวัดวาอารามเยอะมาก แล้วก็แม่น้ำนะคะลำคลองนะคะ ก็จะเยอะนะคะ ก็อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างของวัดนะคะ ที่อยู่ติดแม่น้ำนะคะ เรียกว่าวัดอรุณนั่นเองนะคะ พอวัดอรุณเนี่ยก็จะอยู่ติดแม่น้ำนะคะ ก็ในการจัดงานก็จะมีสีสันนะคะ อ่า ของวัดเป็นพื้นหลัง แล้วก็มีแม่น้ำนะคะ ก็ทำให้ออกพิงานออกมาสวยงามนะคะ น่า ไปมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยุธยานะคะ ก็คือก็จะมีอะไรคะ ก็จะมีการจัดประเพณีลอยกระทงนะคะ แบบกรุงเก่านะคะ ขึ้นอย่างยิ่งยิ่งใหญ่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะคะ ภายในงานก็จะมีการจัดแสดงนะคะ อย่างงดงามตระการตานั่นเองนะคะ อืมต่อไปค่ะ ภาคสุดท้ายนะคะ ที่คุณครูจะพูดถึงคือทางภาคใต้นะคะ อย่างที่อ่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ก็จะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะคะ ในนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีภาคอื่นที่จัดงานลอยกระทงด้วยเช่นกันนะคะอ่าก็จะมีการแตกต่างอ่าเป็นพิธีวิธีที่อะไร มีการแตกต่างไปขึ้นอยู่ในกับชุมชนนั่นเองนะคะทำให้อ่า ก็จะมีพวกโคมโคมต่างๆนะคะ ก็จะมีกลิ่นอายความเป็นมีจีนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็ทางภาคใต้ก็จะมีคนที่มีเชื้อสายจีนด้วยนะคะทำให้มันก็จะมีกลิ่นอายโคมการลอยโคมต่างๆนะคะ ที่มีวิธีการนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมนะคะ แต่แต่ละจังหวัดนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคนบุคคลในท้องถิ่นนะคะ ที่การจัดงานต่างๆ แต่ที่สงขลาเนี่ยก็จะมีงานใหญ่โตนะคะ เป็นงานประจำจังหวัดเลยทีเดียวนะคะ มาดูนะคะ เรื่องของประโยชน์นะคะ ของประเพณีวันลอยกระทงนะคะ ก็กล่าวคือนะคะ ประเพณีวันลอยกระทงนอกจากจะเป็นประเพณีที่มีคุณค่านะคะ ในเรื่องของการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีนะคะ ต่อมีผู้มีพระคุณที่กล่าวมาแล้วนะคะ ประเพณีนี้นะคะ ก็ยังมีคุณค่าต่อครอบครัว ชุมชน สังคม แล้วก็ศาสนาด้วยนะคะ เช่นทำให้สมาชิกในครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกัน ทำให้ชุมชนได้ร่วมมือร่วมใจกันจัดงานหรือในบางท้องที่นะที่มีการทำบุญก็จะถือว่ามีการส่วน ส่วนช่วยนะคะในการสืบสานพระศาสนาและในหลายๆแห่งนะคะก็ถือเป็นโอกาสดีในการ รณรงค์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะในแม่น้ำลำคลองไปด้วยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่พอเกิดวันลอยกระทงเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของอะไรคะความอะไรคะอ่ามันจะมีขยะมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีการแอคทีฟเรื่องการทำความสะอาดนะคะอาจจะได้มีการถึงเราจะมีการลอยกระทงไปนะคะอ่ามีขยะเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่าในปีปีหนึ่งเราก็จะมีการขุดลอกคูคลองนะคะก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะแต่ว่าเรายุคใหม่แล้วคนยุคใหม่รุ่นใหม่อย่างเรานะคะในการที่เราจะ ทำอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะมีการรณรงค์เสมอนะคะที่นักเรียนเห็นนะคะมากมายเลย ฉะนั้นเนี่ยเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ว่าเราก็จะมี นวัตกรรมใหม่ๆนะคะในช่วยในการทำกระทงทำให้ย่อยสลายได้นะคะ เราก็จะเน้นทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ หรือบางทีเขาอาจจะมีการคิดใหม่ๆที่อาจจะไปใช้ของที่มันไม่ได้ย่อยสลายได้ทันทีนะคะ ก็สามารถเก็บทำความสะอาดนะคะ ขึ้นมาทิ้งได้นะ ฉะนั้นเราเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ ในการลอยกระทงคุณครูก็ฝากไว้นิดนึงนะคะ ว่าให้นักเรียนเล็งเห็นนะคะ คุณค่านะคะของสิ่งของที่เราซื้อมานะคะอ่าเช่นถ้าเราจะลอยกระทงเนี่ยเราก็ต้องคิดดีอาจจะลอยกันหนึ่งกระทงนะคะลอยทั้งครอบครัวเลยก็ได้นะคะ หรือบางบ้านบอกว่าอ๋อหนูไม่ลอยค่ะหนูไม่อยากแบบว่าอ่าไปทิ้งขยะเราก็อาจจะใช้วิธีการไปเที่ยวนะคะ งานวัดหรือไปทำบุญทำทานกันแทนก็ได้นะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ให้เข้ากับยุคสมัยได้นะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้นะคะ ในการเราไปลอยกระทงเนี่ยก็ขอให้เป็นสิ่งดีๆนะคะทำไปทำบุญอาจจะเป็นการทำบุญนะคะ อาจจะเป็นการไปเที่ยวกับครอบครัวของเรา หรือร่วมมือกันทำกระทงอะไรแบบเนี้ยก็เป็นสิ่งดีๆนะคะ ที่เราทำกัน ร่วมกันในครอบครัวนะคะ แล้วก็ให้เล็งเห็นถึงนะคะ อ่า สาธารณะนะคะ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในสังคมด้วยกันนะคะ ประเพณีที่ดีงามแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่กับเราเรื่อยไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับนักเรียนที่เข้ามาดูแล้วก็ฟังนะคะ คุณครูก็ฝากนะคะ แง่คิดไว้ว่าเมื่อเราเรียนรู้แล้วนะคะ ก็ขอให้นำไปปรับใช้นะคะ ในชีวิตของเรานะคะ ก็จะเกิดประโยชน์ ที่ดีนะคะ แล้วก็นะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมให้ทำนะคะขอให้นักเรียนไปตอบคำถามนะคะ เพื่อชิง รับเกียรติบัตรนะคะนะคะ ขอให้ทุกคนเอาทำนะคะ เอาไปไปทำนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คุณครูจะมีเรื่องอะไรมาสอนนะคะ ก็ติดตามได้ ขอบคุณค่ะ